อันยองค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่ในช่วง Line Let's Get Rich Get Tea วันนี้ทำไมอย่าถามนะคะว่าทำไมมาแบบอารมณ์ดี ก็เพราะว่าโอ้โห โอ้ของดีมาก ก็เพราะว่ามีอีเวนต์ใหม่นะคะ เพื่อนๆก็คงจะทราบกันแล้วหรือเปล่า โอเค แต่ถ้าใครยังไม่ทราบก็กดเข้ามาดูช่อง KiKi_theSeason ได้เลย โอเค เดี๋ยวจะมารีวิวตั้งแต่แดเนียลก่อน อ่ะ มึงกด โอเค ไวท์แดเนียล เมื่อสร้างครบ3อันค่ะ โอกาส 33% ไปจุดประทัด วงเล็บเพิ่ม 2% ทุกครั้งที่ไม่แสดงผล แล้วก็ 50% ป้องกันการโจมตีของศัตรูและสลายการป้องกันการซื้อต่อ ก็คือด้านฮาคุยี่อีกแล้วนะคะ แล้วตรงนี้โอกาส 99% เมื่อตกมายังแลนด์มาร์คตัวเอง ดึงฝ่ายตรงข้าม 4 ช่อง โอกาส 50 สลายการป้องกันจากนางฟ้าในแลนด์มาร์คของฉันและสลายหรือสลายการป้องกันการซื้อต่อ คือจริงๆว่าเจนเจนจะเก็บตัวนี้นะคะเนี่ย เฮเลนคือมันเก่งอ่ะ คือเจนเจนไม่สนใจอะไร เจนเจนจะเอาเฮเลน ความสามารถมันดีมาก เพชรเลยเหลือต่างที่แย่เรียดินไม่ใช่ด้าน อุ้ยไม่มีอะไรดี ไม่ได้เองไอ้พวก เทป มีอะไรได้คะแนน 7 คะแนนกันอีกแล้ว เย่ เอามาทำไมชุดรับประกันคาเพชร เฮนรี่อีกแล้ว มันมีเฮนรี่ คุณ คือเสียงฟุ้งๆอย่างนั้น มันก็ไม่เห็นมีอะไร โอ้แหลกแหลก สีอันนี้อีกนั่นไง ฉันจะส่งให้ทุกคนที่ทุกคนส่งมาหาฉัน แต่ถ้าไม่มีใครส่งหาฉัน ฉันก็จะไม่ส่งให้ โอ้โหจะกดอยู่แล้ว เออ คือช้าสามัน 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 อุ้ย โอ้ตอนแรกมัน60แล้วลืมอ่ะ คือมัน เนี่ยมันสามารถซื้อแพ็กการ์ดได้อ้าวชิบหายหายแล้วอ่ะ นี่ไง โอ้โหโคตรช้าสามัญอีกแล้ว มันจะได้รับค่าตอบแทนเท่าไหร่ห้องเพชรอะ ไปลองดู เพชรมีศูนย์แล้วนะคะตอนนี้ เราใช้30เพชรเองเหรอ
ยินดีต้อนรับค่ะ
อ่ะก็ได้ ทำไมมันน้อยจังวะ แล้วฉันถามจริงชาตินี้จะเล่นโคโยตี้ไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงเราขอไปดู point ก่อน ไม่มีเพชรให้ซื้อบ้างเลยหรือ เออ ไป
สวัสดีค่ะ
ถ้าไม่มีเนี่ยเอาเพชรมาคืนกูด้วย กูขอร้องงั้น เดี๋ยวจะอาจจะไม่ได้เล่นห้องเพชร แน่นอน มึงก็เข้าห้องกันมาเถอะไม่ช่างแม่ง ไปเข้าลีกก็ได้ค่ะ แต่เสียเพชรไปแล้วแต่ช่างแม่ง โอ้ถึงเวลาพอดีรู้สึกว่า น่าจะไอ้นี่ อ่ะ อยู่ในห้องแล้ว ที่พวกนี้เป็นโรคจิตเนาะชอบให้เขาเสียตังค์กันฟรีๆ ไปเบื่อจนที่แล้วอ่ะ พ่อมึงตายเถิด อะไรของมึง อ่ะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
เนาะ ไม่ใช่แม่ง นี่ห้องเพชรเหรอ ของฉันไม่รู้อะช่างแม่ง ห้องอะไรห้องอะไรมันก็คือห้องเหมือนกันนั่นแหละ แล้วกูเอาหมุนมากูจำได้นานเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดกระเทียมเจียวมาก ปึ๊บ ที่ข้างในเราก็ประมาณนี้ที่เราก็ประมาณนี้ดีว่ะ วางเลยนะโอ้ยมันมีดูดด้วยสลายการป้องกันก็มา
Double 12
เออช่างแม่งเหอะ เขย่าไม่ได้ด้วย นั่งดีๆโอ๊ย นั่น
Double 10
ทำไม I will always love you มึงไปทำไม
Double 12
จะไปอยู่ที่มัน
ตาฉันแล้ว
ฉันขอร้องฉันอดโอย
9
เย่ โอ้ฉันต้องรีบออกไปจากแถวนี้โอ้โหแล้วไปทำไมจุดเริ่มต้น ไปทำไม โอ้โห หมามากบอกเลย หมามากนั่นไงรถเกาะ เฮ้ยทำไมมันล้อเกาะวะ ชั่วจริงๆ
ตาฉันแล้ว
พี่อานออกเถอะ
11
โอ๊ย โอ้ยมันเล่นเกาะวะ ไม่อยากเล่นเกมเศรษฐีแล้วเนี่ย เป็นโรคเชี่ยอะไรกัน หืม อะไรอะ ขอให้ฉันเดินก่อนถ้างั้นนะขอให้ฉันเดินก่อนนั่นมันเดินก่อนอีกชิบหายอะ
สร้างแลนด์มาร์คใช้การป้องกันนะ
โอ้โหอีชั่ว อีชั่วมึงเจอกูแน่ มึงเจอกูแน่อีชั่ว โอ้ชั่วจังเลยอะ ทำไมหนูถึงได้ชั่วช้าสามัญนั่นไง โอ้โหดูมันดิ ใช้ด้วยเถอะโอ้รอด 1 2 3 4กูดักเกาะแม่งก่อน นี่ โหชั่วช้าสามัญอีกอะ ชั่วช้าสามัญ เดิมร้ายว่ะ กูไม่ให้มึงได้แลนด์มาร์กหรอก ขอร้องโอ้โห โอ้ทำไมอ่ะ มันต้องเขย่ายังไงวะไอ้ชั่วชั่วกันโอ้ยไม่อยากจะด่าใครแล้วเนี่ย นั่นไง ไม่เอาไม่เล่นแล้ว โอ้โหเลวร้ายสามัญมาก ชั่วช้า ยา นั่นไง แล้วมันก็หมุนให้กูเฮ้อะกูขอร้อง เออมึงจะรบกวนแม่งก็ลบไปเลยของพวกนี้
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยรางวัลสะพ้าย ขี้คู่เลยนะเว้ย ไม่ได้อีกนั่นไงมันก็รู้หมดอ่ะ ออกมาไม่12ไม่ก็4ไม่ก็2เออ
ตาฉันแล้ว
นั่นไง
Double
โอ้ชั่วช้าสามารถอีกแล้ว ฉันทำอันนี้ดีกว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
ตาฉันแล้ว
ไม่รู้กูจะเอาไม่รู้ทำอะไรได้แต่ กูไม่รู้ทำอะไรได้แต่กูจะเอา อันแบบรกตึกเลยนะจ๊ะ ขอนะ ขอเอาไว้ง่ายเลย เนี่ย โอ้โห โอ้โห อันนี้สามัญจริง ตัวกันกูเลย จริงๆชั่วช้าสามัญแล้วมึงก็จะมาดูดกูอีควาย อีควาย จะด่าว่าจังเลยนะจ๊ะเมื่อกี้ จังไร โหนาฬิกาไม่ได้เอามา yes มึงจ่ายมาเหอะ7 ล้านเออ ถ้ามึงไม่จ่ายกูตบ ตายมึงตายละ ขอร้องกูอดโอย เดี๋ยวอีนี่แม่งไปตกที่ชาวบ้านเขาอีกอ๋อ มึงมาครั้งเดียวแล้วมันก็หายไปเลย เนี่ย แล้วมันไป7นั่นไง มันแหลกอ่ะ โอ้ น่ะแล้วมันก็มาเซอร์ไพรส์ตอนที่กูบินแล้วมันก็จะได้ อีหำเนี่ย หำหยก หำหยก ชั่วช้าสามัญ โอ้อย่าใช้เลยอย่าใช้เลย
ตาฉันแล้วใช้การป้องกันนะใช้การนะ
ดูดิ
เกือบชนะแล้วเชียว ยินดีต้อนรับค่ะ
พี่ โอ้โหทองก็ไม่ได้อะไรแม่งก็ไม่ได้อะไรเลยด่านเพชรอะ แพ้ทีนี้สูญสิ้นชีวิตเลย
สวัสดีค่ะ
โอเคบายจบคลิป ขอโทษขอโทษบ๊ายบายหงุดหงิด รีแลกหน่อยแล้วมึงเป็นหอยหยกอะไรคะตอนแรกมึงก็กดพร้อมเพราะกูเริ่มได้แล้วมึงปิดทันทีเลย หอยหลอด
ว่าใครจะได้เย่ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
กูแพ้แล้ว ชนะจนตัวสั่นกระลิกกระลีกันเลย เป็นอะไรกัน แต่ถ้าตอนนี้หมุน ไม่ใช้นะ นั่นไงมึงก็หัดไปอย่างอื่นได้ไหมนอกจาก9กับ8เนี่ยมึงก็ไปจังเลยแล้วกูสุ่มมาเพื่ออะไร มึงอย่า double นะ เป็นที่ เป็นอะไรจ๊ะ คิดว่าสวยเหรอฮะส่งอีโมอีเมน่ะ กูไม่สนใจมึงหรอกกูลืมดูซิกมึงเลย
ตาฉันแล้ว
คิดว่าว่าสวยเหรอคะไม่ค่ะ หนูไม่สวยเลยนะคะ นั่นไงไปละฮะ หนูไม่สวยเลยนะลูก เห็นป้าดูหน้าตาหนูดิ หน้าตาหนูในเกมถ้าไม่มีใครบอกว่ายังสาวยังไม่มีนมอะเขานึกว่าป้ากันไปหมดแล้ว เข้าใจเปล่า
ตาฉันแล้ว
ที่หงุดหงิดอยู่เนี่ย
9
เลาะแล้วล่ะค่ะถ้ามาอย่างเงี้ยแล้วก็ โอ้โห จังเลย เป็นอะไรกันนะกันน่ะ
9
พอเถอะ เป็นซามูไรมาสู้กับเทพจิตใจเพื่ออะไร ดูนะ ดูอยู่แล้วว่าเทพยังไงก็ต้องชนะป้าอ๋อแล้วจะบอกว่าตอนนี้ฉันจะกำลังจะแต่งนิทาน แต่ไม่ให้ใครอ่านนะจ๊ะ เนี่ยพอกูจุดลังการนะแม่งล้มคว่ำเป็นอะไร
Double
เออดี ว่าไม่ double แล้วไปแปด ดีมาก
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค 6
กดไปนี่ทีเอ้ยกดไปอย่างเยอะเลย6ดีมากใช้อย่างนี้ตลอดไปนะลูกนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
คือฉันสองอันมากบอกเลย
5
นั่นไง กูบอกแล้ว
ตาฉันแล้ว 9
นะ
เสี่ยงดวง
โอเค ก็ยังใช้ได้แต่ไม่ไปจังเลยก้าวไปทำไม ไปทำไม
ตาฉันแล้ว ใช้การป้องกันนะ
อีหอกแม่งก็ไม่รู้จักจะใช้ ไม่รู้บุญคุณเจ้านาย กูอุตส่าห์อัพมึงมา มึงมาทำตัวอย่างเงี้ยนะ กูยืดมันกูไม่ยืดกูไม่มีตังค์
ใช้การป้องกันนะใช้การไม่นะ
กูมีกูก็ยืด
สร้างแลนด์มาร์ค
กูโกรธอยู่
ตาฉันแล้ว
ถ้าตอนนี้กูไม่ชนะกูก็ไม่เล่นแล้วจ้าปิดคลิป
6
เนี่ยเราจะหมดเวลาเล่นกูแล้วเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่50เมื่อไหร่เดี๋ยวจะตัดว่าใครชนะไปเลยก็แล้วกันนะคะ
เสี่ยงดวงตาฉันแล้ว
ชั่วช้าต่ำ
ไม่นะ
ตังก็ไม่มีจะจ่าย ก็มา ก็เอาอีก50แล้วแล้วเดี๋ยวจะตัดไปเลยก็แล้วกันนะคะว่า จะชนะใครจะแพ้โอเคแพ้